สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะ liverpool และนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ เคอร์เคสพูดถึงท่านรอง ผมกับแอนดี้สนิทกันมาก ก่อนเกมเขาเข้ามาให้กำลังใจ เขาบอกผมว่า ลงไปเล่นในแบบที่นายทำเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คำพูดสั้นๆ แค่นั้น แต่เป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม หลังเกมเขาก็มาแสดงความยินดี และบอกให้ผมรักษามาตรฐานนี้ต่อไป เขาเป็นตำนานของสโมสรที่คว้าแชมป์มามากมาย และยังคงมีคุณภาพสูง เขาไม่ได้หายไปไหน ยังคงเป็นส่วนสำคัญของทีม นี่คือ liverpool เราต้องแข่งขันกันเสมอ เขาผลักดันผม ผมก็ผลักดันเขา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสโมสรใหญ่แบบนี้ ผมเล่นในสไตล์ที่แตกต่างและกำลังปรับตัว เกมวันเสาร์ผมรู้สึกว่ามีอิสระมากขึ้น ตามที่โค้ชต้องการ ผมก็พยายามทำตามในทุกเกม กับเวอร์จิลผมว่าผมกำลังปรับจูนเข้าหากัน ตอนนี้เราได้เล่นร่วมกันมากขึ้น และผมคิดว่าเราเล่นเกมรับได้ดีขึ้น ทุกคนกำลังปรับตัวเข้าหากัน ไม่ว่าจะเป็นฟลอเรียน เวียตซ์ อิซัก หรือผู้เล่นใหม่คนอื่นๆ ทุกอย่างต้องใช้เวลา ตอนนี้เราเริ่มปรับตัวได้และได้ผลการแข่งขันที่ต้องการด้วย ผมเชื่อว่าอนาคตที่สดใสรอเราอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเก็บชัยชนะ แม้บางเกมจะยากลำบาก แต่เราก็ต้องหาทางคว้าชัยให้ได้ เพราะเรามีนักเตะคุณภาพสูงมากพอที่จะทำสิ่งนั้น อูโก เอกิทิเก้กองหน้าของหงส์แดง liverpool ยืนยันว่าเขาตั้งใจที่จะเลือกย้ายมาอยู่กับ liverpool เพราะต้องการลงเล่นในระดับสูงสุด และจะพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้ตัดสินใจผิดพลาด เอกิทิเก้ได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ดาวยิงชาวฝรั่งเศสเลือกย้ายมาหงส์แดง แม้ว่าสุดท้ายอาจจะต้องเจอคู่แข่งอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซักก็ตาม เอกิทิเก้ให้สัมภาษณ์กับฟุตเมกาโตว่า มันคือการเลือกของผม ผมเลือกในสิ่งที่ต้องการ เพราะผมมีความรู้สึกที่ดีกว่าในการมาที่นี่ และผมรู้ว่ามันคือเวลาที่ใช่และสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับผม ทำไมผมถึงเลือก liverpool แทนนิวคาสเซิลเหรอ นั่นเป็นการตัดสินใจของผมเอง และมันคือสิ่งที่ผมต้องการ ผมรู้สึกเชื่อมโยงกับสโมสรแห่งนี้มากกว่า ผมรู้สึกว่านี่คือเวลาที่เหมาะสม และที่นี่คือที่ของผม ผมอยากกลับมาเล่นฟุตบอลในระดับสูงสุดอีกครั้ง และครั้งนี้ก็กลับมาด้วยความพร้อมที่มากขึ้นในทุกๆด้าน และผมรู้สึกภูมิใจที่ตัดสินใจแบบนี้ ความพร้อมเกมคาราบาวคัพ liverpool พบเซาท์แฮมป์ตัน สนามแอนฟิลด์ เวลาแข่งขัน 2 นาฬิกา อาร์เนอร์ ชล็อตกุนซือหงส์แดง ยืนยันว่าทีมจะพักผู้เล่นตัวหลักๆ ที่ลงเล่นมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมา ทั้งโรจิล ฟานได อิบราฮิมา โคนาเต้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โดมินิก โซโบสไล ไรอัน กราเฟนแบก และอลิสัน เบเกอร์ จะได้พักทั้งหมด อย่างไรก็ตามเชื่อว่านักเตะหลายคนอย่างเช่น เจเรมี่ ฟริมปอง อเล็กซานเดอร์ อิซัก น่าจะได้โอกาสลงตัวจริงเพื่อเรียกความฟิตของตัวเอง เช่นเดียวกับจิราจี มามาดัชวิลี่ ที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรกให้กับสโมสร 11 ตัวที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ 4-3-3 มามาดัชวิลี่ ฟริมปอง โกเมส เลโอมี โรเบิร์ตสัน เอนโด เทรเน่ โจนส์ เคียซ่า อิซัก และงูโม สถิติที่น่าสนใจ ปีก่อนทั้งสองทีมเจอกัน 3 ครั้ง liverpool ชนะได้ทั้งหมด รวมถึงการเจอกันในคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่เซนต์แมรี่ ซึ่งหงแดงบุกชนะ 2-1 liverpool สามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันในแอนฟิลด์ได้หมดในทุกรายการ นับตั้งแต่เสมอกัน 0-0 ในปี 2017 อัปเดต มีรายงานว่า liverpool กำลังพิจารณาเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับโรเบิร์ตสัน เพราะสโมสรไม่อยากเสียรองกัปตันผู้นี้ย้ายออกไปแบบฟรีๆในปี 2026 โดยสโมสรมองว่าโรเบิร์ตสันยังคงมีบทบาทและอิทธิพลที่สำคัญภายในทีม ในฐานะรองกัปตัน ขณะที่ฟราบิซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่า ตอนนี้ liverpool ยังคงพยายามที่จะต่อสัญญากับอิบราฮิมา โคนาเต้ และการเจรจายังคงดำเนินอยู่ ฟราบิซิโอ โรมาโน สปอร์ตสปีดรายงาน Breaking มีรายงานว่านักเตะดาวรุ่งหลายคนถูกดันขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนเกมคาราบาวครับ ที่ liverpool จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันพรุ่งนี้ ทั้งเคท กอร์ดัน เทรนายโยนี เจเดน แดนส์ คีเรียน มอริสัน รวมถึงรีส วิลเลียมส์ ขณะที่อาร์เนอร์ ชล็อตได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันหลังจบเกมกับเอเวอร์ตันว่า เกมนี้จะเป็นต้อง rotation หลายตำแหน่งแน่นอน แซมมิลเนสรายงาน กาเซมิโร่กองกลางประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลืมเป็นความเป็นอริไว้ชั่วคราว ยอมรับแบบไม่กักว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวยิง liverpool ทีมคู่ปรับตลอดกาล คือผู้เล่นที่เขามองว่าเหมาะสมกับการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ประจำปีนี้ กองกลางดีกรีทีมชาติบราซิล ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร British GQ ระบุว่าสำหรับผมมันเป็นเรื่องยากที่จะเลือก แต่ในความเห็นของผมตอนนี้ต้องบอกว่าซาลาห์เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเพราะอิทธิพลที่เขาให้กับเกม เขายิงได้มาก แอสซิสต์ก็เยอะมาก ผมคิดว่าที่ liverpool ไม่ได้คว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกหรือโทรฟี่มันไหนๆก็เพราะว่าฟอร์มเขาตกไปในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล แต่โดยรวมแล้วสำหรับผมซาลาห์เป็นผู้เล่นที่เล่นได้สมดุลที่สุดทั้งซีซั่น กาเซมิโร่วัย 33 ปีกล่าวทิ้งท้าย สำหรับรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2025 จะมีการประกาศผลในคืนวันจันทร์ที่ 22 กันยายน ที่เวลาตี 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยซาลาห์ถูกยกให้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตแถวหน้าที่จะลุ้นคว้ารางวัลลูกบอลทองคำไปครอง อุสมาน เดมเบเล่คว้าบัลลงดอร์ 2025 ฝั่งหมัง ส่วนไอตาน่าบอนมาติคว้ารางวัลนักเตะหญิงยอดเยี่ยมสมัยที่ 3 พร้อมบทสรุปครบทุกโทรฟี่ ทั้งโกปา ยาชิน ไครฟ์และ Club of the Year ด้วย ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพิธีมอบรางวัลงานบัลลงดอร์ปี 2025 ที่โรงละครชาเทเลตปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อคืนวันจันทร์ที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นไปตามคาดที่อุสมานเดมเบเล่ได้รางวัลใหญ่สุดของฝั่งชายมาครอง ส่วนฝั่งหญิงก็ยังเป็นหน้าเดิมอย่างไอตาน่าบอนมาติที่ได้เป็นสมัยที่ 3 แล้ว และนี่คือบทสรุปรางวัลต่างๆ ของงาน 1. อุสมานเดมเบเล่ ปารีสแซงต์แชร์แมงฝรั่งเศส 2. ลามีน ยามาน บาร์เซโลนา สเปน 3. วิตินยา ปารีสแซงต์แชร์แมงโปรตุเกส 4. โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ liverpool อียิปต์ 5. ราฟินยา บาร์เซโลนา บราซิล 6. อัชฮาฟ ฮากิมี ปารีสแซงต์แชร์แมงโมร็อกโก 7. คีเลียน เอ็มบัปเป้ เรอัลมาดริด ฝรั่งเศส 8. โคล ปาลเมอร์ เชลซี อังกฤษ 9. จานลุย ดอนนารุมา ปารีสแซงต์แชร์แมง อิตาลี 10. นูโน่ เมนเดส ปารีสแซงต์แชร์แมงโปรตุเกส ดาวรุ่งยอดเยี่ยมชายลามีน ยามาน บาร์เซโลนา สเปน 1. ลามีน ยามาน บาร์เซโลนา สเปน 2. เดซิเร่ ดูเอ ปารีสแซงต์แชร์แมงฝรั่งเศส 3. จูอัง เนเวส ปารีสแซงต์แชร์แมงโปรตุเกส 4. เอสเตวา พาลไมรัส บราซิล 5. เคนาน ยิลดิส ยูเวนตุส ตุรกี 6. ดีน เฮลเซน บอร์นมุธ เรอัลมาดริด สเปน 7. เปา กูบาซี่ บาร์เซโลนา สเปน 8. โรดริโก โมรา ปอร์โต โปรตุเกส 9. อายุบ บูอาดี ลิลฝรั่งเศส เมนโยฮัน ครายฟ์ โทรฟี่ โค้ชทีมฟุตบอลชายยอดเยี่ยม ลุยส์ เอนริเก้ ปารีสแซงต์แชร์แมง สเปน เกิร์ด มูลเลอร์ โทรฟี่ ผู้เล่นที่ทำประตูมากที่สุด รวมทั้งสโมสรและทีมชาติ วิกเตอร์ โยเคเรส สปอร์ติ้งลิสบอน สวีเดน และอีวา ปายอ บาร์เซโลนา โปแลนด์ เมน Club of the Year สโมสรฟุตบอลชายยอดเยี่ยม ปารีสแซงต์แชร์แมงฝรั่งเศส ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ